แล้วไปอ่านคอมเมนต์น่ะเนาะ รู้สึกว่าหดหู่มากเลยผมรู้สึกว่าคนไทยโหดร้ายขึ้นเยอะมากเลยนะหรืออาจจะเพราะผมอยู่ในแวดวงการเมืองหรือเปล่าไม่รู้ผมรู้สึกว่าผมมีศัตรูโดยที่ไม่รู้จักหรือไม่เคยทำอะไรใครอย่างเงี้ยแต่ผมต้องกลายเป็นคนที่ถูกเหยียดหยามประนามกดขี่ไปเอาพ่อเอาแม่มาด่าอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าทำไมโหดร้ายจังเลยสังคมไทยแต่พอมาอ่านอตัมมยตาปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้ความตึงเครียดที่มันทับถมกดขี่กดทับเราเนี่ย มันสลายหายไป 80% นะฮะก็ท่องอยู่อย่างเงี้ยกูไม่เอากับมึงแล้วโว้ยกูไม่เอากับมึงแล้วโว้ยหรือว่าตาตาก็ได้นะผมว่านี่คือความท้าทายนะครับของการอยู่กันนิรันดร์นะครับว่าจะทำยังไงถึงใช้กับคู่รักก็ได้นะครับแต่ไม่ใช่แปลว่าพอเจอทำอะไรไม่ถูกใจก็คงไม่เอากับมึงแล้วโว้ยอะไรเงี้ย เลิกกันสักทีไปไกลได้แล้วอะไรเงี้ยนะอาจจะใช้ก็ได้แต่ว่าเป็นการท้าทายว่า สิ่งที่อันนี้อยากจะ ฝากถึงคุณบัญชานะครับเฉลิมชัยกิจซึ่งเป็นบุคคลที่ผมเคารพมากๆนะครับว่าท่านเนี่ยได้สร้างคนนะฮะ ผ่านงานพิมพ์ผ่านปฏิทินของท่านพุทธทาสผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ได้คุณูปการอย่างมหาศาลในชีวิตนะครับจากปฏิทินธรรมะของท่านพุทธทาสแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่พยายามจะแจกปฏิทินธรรมะของท่านพุทธทาสเนี่ยเป็นของขวัญปีใหม่ตลอดนะครับแล้วผมก็หวังใจว่าสิ่งเหล่านี้นะครับจะอยู่กันนิรันดรจริงๆคือปฏิทินธรรมะสำนักพิมพ์สุขภาพใจแล้วก็การสื่อสารธรรมะที่ท่านอาจารย์พุทธทาสนะครับได้ฝากไว้เป็นมรดกธรรมให้กับพวกเราครับขอบคุณครับ
ค่ะก็พอได้ฟังอย่างนี้คิดตามมาในหัวเหมือนกันนะคะมีความรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยนะคะคือท่านพุทธทาสเนี่ยอยู่นิรันดร์จริงๆเพราะว่าสิ่งที่ท่านพูดมาเนี่ยนะคะไม่มีวันตายคือพอไม่มีวันตายก็คือไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็ทันสมัยใช้ได้กับทุกยุคทุกสมัยเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนที่ท่านคิดท่านเขียนเนี่ยท่านไปถึงไหนแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าเรารู้ว่าณวันนี้สิ่งที่เราเอา ความคิดของท่านเอาตัวธรรมของท่านสิ่งที่ท่านเขียนเอาไว้สิ่งที่ท่านพูดเอาไว้เนี่ยพอเรามาทบทวน มันยังคงอยู่กับเราแล้วก็ใช้ได้จริงๆด้วยนะคะค่ะเพราะฉะนั้นเราคงเคยได้ยินคำนี้ว่าพุทธทาสไม่มีวันตายใช่ไหมคะค่ะทีนี้มาที่อาจารย์ประมวลเมื่อกี้สองท่านก็ได้พูดแล้วนะคะถึง บทกลอนที่อยู่ในปฏิทินนี้นะคะตัวของอาจารย์เองเมื่อกี้แบบได้ยินที่ดู teaser ตรงนี้นะคะก็มี อาจารย์ก็ได้พูดถึงกลอนของท่านอาจารย์พุทธทาสด้วยนะคะอาจารย์มีบทอะไรบ้างที่อาจารย์รู้สึกว่าแบบชอบแล้วก็นำมาใช้ในชีวิตนะคะ
จริงๆบทกลอนของอาจารย์พุทธทาสเนี่ยผมอ่านตั้งแต่สมัยที่ผมบวชนะ ผมได้เคยพบท่านอาจารย์พุทธทาสจะต้องสารภาพไว้ตรงนี้ก่อนนะครับว่าขณะที่เราพบหรืออ่านบทกลอนของอาจารย์พุทธทาสในช่วงวัยหนุ่ม คนละความหมายกับการอ่านกลอนของท่านอาจารย์พุทธทาสในช่วงวัยแก่ <laughs> ผมขอโทษนะครับแม้กระทั่งปัจจุบันก็มีความรู้สึกตื่นระทึกกับสิ่งที่ท่านอาจารย์พุทธทาส ฝากไว้ในรูปลักษณ์ของบทกวีหรืองานหนังสือ หรือแม้กระทั่งธรรมะเก้าตาที่คุณแทนคุณพูดถึงเนี่ยนะครับ สมัยที่ผมใช้ความคิดเนาะ ในการศึกษาสิ่งที่ท่านอาจารย์พุทธทาสท่านบรรยายแล้วก็นำมาถอดเป็นหนังสือบางครั้งเราคิดตามแล้วเรางง คือสารภาพตรงๆเลยนะครับว่าผมเข้าใจว่าแม้กระทั่งที่อาจารย์นวรัตน์พูดถึงเมื่อเราจิตว่างเนี่ยฟังเสียง ย่าพูดเข้าใจ ผมมีความรู้สึกอันหนึ่งซึ่งเป็นความรู้สึกที่อยากจะเล่าตรงนี้ก็คือ แต่พอกลับมาอ่านอาจารย์งานของอาจารย์ตอนแก่ในเฉพาะปัจจุบันไม่ว่าบทกวีหรืออะไรบททุกบทมีนัยยะแห่งความหมายที่แฝงเร้นนั่นก็แสดงให้เห็นว่าตอนที่อาจารย์มีความหมายแบบนั้นขึ้นในใจเนี่ยอาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้ถ้อยคำใดๆมาพรรณนาอาจารย์จึงกลับไปสู่ใช้คำซึ่งเป็นต้นฉบับเดิมผมมีความรู้สึกแปลกใจมากนะครับว่าอาจารย์มีคำแปลเช่นกรณีตาสุดท้ายคืออตัมมยตาที่แปลว่ากูไม่เอากับมึงละโว้ยซึ่งมันเป็นความหมายที่ลึกซึ้งมากหรือแม้กระทั่งก่อนหน้าถึงอตัมมยตาก็คือตถาตาคำว่าตถาตาที่แปลว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง ผมเข้าใจว่าผมในฐานะที่เป็นนักเรียนบาลีมาด้วยเนี่ยสอบได้ปริญญาธรรมะประโยคนะครับเมื่อตอนที่เรียนบาลีเนี่ยนะครับและผมเข้าใจว่าคนที่เรียนบาลีทุกคน ไม่แปลคำคำหนึ่งซึ่งเป็นคำที่สำคัญที่สุดคือคำว่าตถาคต นั่นก็คือหมายความว่าเมื่อพระมหาบุรุษคือพระสิทธัตถะ กุมารหรือสิทธัตถะดาบส บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ ในวันเพ็ญวิสาขมาศ หลังจากนั้นพระองค์จะใช้คำสรรพนามเรียกตัวเองว่าตถาคตพระองค์ไม่ใช้คำนี้มาก่อนหน้านั้นเลย และสุดท้ายพระองค์จะเรียกตัวเองว่าตถาคตไม่เรียกโดยชื่อตัวเองไม่เรียกโดยชื่อโคตรไม่เรียกโดยชื่อตระกูลอีกแล้ว ใช้คำว่าตถาคตและก็เป็นที่น่าเสียดายว่าเราก็ไม่แปลตถาคตเราก็ทับศัพท์มาเลยว่าพระตถาคตพระตถาคตพระตถาคตแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือจริงๆคำนี้ถ้าจะแปลก็แปลได้ถ้าจะแปลไม่ต้องเอาความมากมายก็แปลผู้เข้าถึงตถาตา แต่เราก็ไม่แปลตถาตาว่าแปลว่าอย่างไรและเข้าถึงอะไร ทั้งที่ความจริงคำว่าตถะหรือตถาตาซึ่งเป็นคำนามซึ่งมีอยู่ในพระไตรปิฎกเนี่ยเป็นคำที่มีความหมายลึกซึ้งมากเพราะเป็นคำซึ่งเป็นความปรารถนาอันสูงสุดของบรรดาฤาษีโยคีทั้งหลายก่อนพระพุทธเจ้าจนมาถึงยุคของพระองค์ ใครที่ไปบวชบำเพ็ญตนเป็นฤาษีโยคีเมื่อจะบำเพ็ญตบะเพื่อให้บรรลุความรู้อันสูงส่งเนี่ยครับจะต้องเปล่งคำภาวนาสามคำ คือคำว่าโอม โอมคำว่าตัดหรือตถะ และคำว่าสัตว์คือความจริง เราแปลสัตว์ออกมาเราแปลว่าความจริงนั่นแหละก่อนพระพุทธเจ้าทันทีที่พระองค์บรรลุพระสัมมาสัมพุทธโพธิญาณพระองค์ เรียกพระองค์ว่าเราผู้เข้าถึงซึ่งตถาตาแล้ว ตถตานี้เมื่อตะกี้เราใช้คำว่าคำเดียวกับว่าสุญญตาใช่ไหมครับซึ่งพระองค์ใช้คำนี้และผมก็จะว่าการใช้คำนี้ของพระพุทธองค์ต่อมาเมื่ออาจารย์พุทธทาสแปลคำนี้ว่า เป็นเช่นนั้นเองมันเป็นความหมายที่เป็นความรู้ให้เกิดความรู้สึกได้ว่าสภาวะทั้งหลายที่ปรากฏเข้ามาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละที่อาจารย์นวรัตน์พูดถึงความหมายของธรรมะสี่ประการนะครับหรือที่คุณแทนคุณพูดถึงอตมยตาด้วยผมรู้สึกประทับใจอีกอันหนึ่งนะครับผมถามท่านอาจารย์สิงห์ทองซึ่งเป็นพระภิกษุที่อยู่ดูแลอาจารย์พุทธทาสในช่วงสุดท้ายของชีวิตผมถามด้วยความอยากรู้ว่าในช่วงท้ายๆนี้อาจารย์พุทธทาสพูดอะไรบ้างท่านบอกอาจารย์พุทธทาสหลังจากท่านอาพาธแล้วท่านก็ไม่ได้กล่าวอะไรเมื่อท่าน อาพาธท่านก็ลุกไปไหนไม่ค่อยได้ท่านจะทำสมาธิหรือว่าภาวนาด้วยการคำพูดคำว่าอนารมณัง อนารมณัง อนารมณังแปลว่า ไม่มีอารมณ์ คำว่าไม่มีอารมณ์นี่มันกลับไปสู่ความหมายเรื่องสุญญตา คำว่าสุญญตาเนี่ยในความหมายอันความหมายหนึ่งก็คือเป็นสภาวะเป็นที่อยู่ของจิต ที่เรียกว่าสุญญตาวิหารธรรมสุญญตาวิหารธรรมก็คือการที่จิตเราเนี่ยไม่เสพเสวยอารมณ์ผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจซึ่งมันเป็นอารมณ์ต่างๆที่เข้ามาเนี่ยครับและผมเข้าใจว่าตรงนี้เป็นความหมายที่สำคัญความหมายที่สำคัญตรงนี้คืออะไรรู้ไหมครับความหมายนี้ก็คือหมายความว่าเมื่อตอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เรียกตัวเองว่าตถาคตนะเรียกตัวเองว่าตถาคตพร้อมกับบอก คุยกับตัวเองด้วยนะตัวเองก็คือคุยกับมารเนาะเป็นภาษาที่เราอ่านในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าของเราเมื่อเป็นตถาคตแล้วกล่าวกับมารว่าเรารู้จักท่านแล้ว ท่านจะไม่สามารถสร้างบ้านให้เราอยู่ต่อไปอาศัยต่อไปได้อีกแล้วบ้านที่ท่านสร้างไว้หลังคาบ้านก็รื้อทิ้งแล้วประตูหน้าต่างหักกลอนทิ้งหมดแล้วนั่นก็คือหมายความว่าเมื่อพระองค์ยังอยู่ในบ้านของมารคือตัณหาเนี่ยจึงทำพระองค์อยู่ในบ้านหลังนี้แต่เมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วเนี่ยพระองค์มาอยู่ในสุญญตาวิหารธรรมแล้วคำว่าสุญญตาวิหารธรรมแล้วก็คือมาอยู่อารมณ์กับความรู้สึกนึกถึงภาพนะครับพระพุทธเจ้าเนี่ยก่อนที่จะมาบวชเนี่ย เมื่อเห็นปรากฏการณ์ของโลกคือคนแก่คนเจ็บคนตายซึ่งเป็นเทวทูตพระองค์เกิดความรู้สึกสะดุ้งกลัวหวั่นไหวยิ่งเมื่อนายชนะซึ่งเป็นสารถีบอกว่าเราทุกคนก็เป็นอย่างนี้ เมื่อพระองค์รู้พระองค์ก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายพระองค์เกิดความรู้สึกหวั่นไหวกับปรากฏการณ์นี้แต่ทันทีว่าเมื่อพระองค์มาบรรลุเป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณแล้วพระองค์บรรลุถึงสภาวะที่มันเข้าถึงได้และซึ่งความเป็นเช่นนั้นพระองค์รู้สึกดีมากดีมากแม้กระทั่งเมื่อมารไปทูลเชิญให้ทรง ปรินิพพานเนี่ยนะครับถ้อยคำนี้ซึ่งปรากฏอยู่ในคัมภีร์ซึ่งไม่เสียดายว่าในภาษาไทยเนี่ยพระภิกษุไทยไม่ค่อยที่จะเอาอะไรมาพูดในมันเยินเยอะแต่ในภาคภาษาสันสกฤตวันที่มารไปทูลเชิญพระพุทธเจ้าให้เสด็จดับขันธปรินิพพานนั้นนะครับในภาคภาษาสันสกฤตมีบทสนทนาที่ดีมาก มารเมื่อเข้าไปต้องการจะพบพระพุทธเจ้าพระอานนท์ซึ่งเป็นพุทธอุปถากไม่อนุญาต ด้วยข้ออ้างกล่าวตอบกับมารบอกว่าท่านเป็นศัตรูของพระพุทธเจ้าเราไม่อนุญาตให้ท่านเข้าไปพบ มารจึงกล่าวกับพระอานนท์ว่านับตั้งแต่วันที่พระมหาบุรุษบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณแล้วที่ควงพระศรีมหาโพธิ์หลังจากนั้นมาท่านยังมีศัตรูเหลืออยู่อีกเหรอ พระอานนท์จนด้วยเหตุผลกับของมาร ขณะนั้นพระพุทธเจ้าประทับอยู่ในพระคันธกุฎีได้ยินเสียงสนทนาระหว่างพระอานนท์กับมารเป็นอย่างดีจึงกล่าวกับพระอานนท์ด้วยเสียงพระสุรเสียงอันดังว่าอานนท์ ให้เขาเข้ามาเขาเป็นเพื่อนที่เรารอคอยอยู่ มารจึงได้เข้าไปและทูลเชิญในพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานจึงเกิดหมื่นโลกธาตุสั่นไหวพระอานนท์จึงได้มารู้ว่าพระพุทธเจ้าปลงอายุสังขารเสียแล้วอย่างนี้ผมเล่าเป็นวรรณกรรมไปหน่อยแต่ความหมายที่สำคัญคือความหมายที่ว่าเมื่อพระพุทธเจ้ามาถึงจุดหนึ่งที่เข้าถึงตถาตาแล้วพระองค์ก็มีความหมายที่มันเป็นเช่นไม่มีใครเป็นมารเป็นศัตรูอีกแล้วแม้กระทั่งขันธมารคือความเสื่อมสลายของสังขารก็ไม่ได้เป็นมารแต่เป็นเพื่อนที่พระองค์รอที่จะพบอยู่ความรู้สึกแบบนี้คือความหมายที่สุดท้ายท่านจึงบอกว่าอตัมมยตา ถ้าแปลสุภาพหน่อยว่า ผมไม่ออกคุณแล้วประมาณนี้แต่ความหมายนี้ไม่ได้หมายความว่าจะไปพูดกับภรรยาที่บ้านนะคุณแทนคุณนะครับหมายความว่าเขาไม่เอาไม่ได้เอากับสภาวะภายในที่มันเป็นปัญหาอยู่ภายในทีนี้ความหมายนี้ครับผมก็จะเป็นความหมายที่ลึกซึ้งเพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าพอปัจจุบันผมมาอ่านบทกวีของท่านอาจารย์พุทธทาสบทไหนก็มีความหมายที่ลึกซึ้งแม้กระทั่งบทที่อาจารย์นวรัตน์พูดถึงท่านพูดถึงว่าเราสามารถฟังเสียงหญ้าพูดก็ยังได้ยิน เพราะอะไรครับเพราะปัจจุบันที่เราไม่ได้ยินเสียงแห่งธรรมชาติเสียงรอบตัวเราใช้ความคิดเพราะฉะนั้นที่มันมีความหมายคือคำพูดที่มนุษย์พูดกันเนี่ยมันเป็นความคิดทั้งนั้นเลยแต่วันหนึ่งเมื่อเราจิตของเรานะครับไปบรรลุสภาวะแล้วเราได้ยินเสียง อย่าพูดถึงเสียงมนุษย์ซึ่งเราควรจะได้ยินเหมือนที่คุณแทนคุณได้ยินเสียงประชาชนซึ่งก็มีความทุกข์เลยนะครับผมก็แต่ว่าทุกครั้งที่เราได้ยินเสียงธรรมชาติเราก็ยังรู้สึกได้ถึงความหมายที่เป็นความหมายทำให้เรารู้สึก ดีอะ ผมไม่ได้ระบุบทกวีบทใดเพราะเวลามีน้อยแต่มีความหมายถึงว่าสิ่งที่เป็นบทกวีและเป็นคำพูดของท่านอาจารย์พุทธทาสมาถึงวันนี้จึงรู้สึกดีที่ตัวเองมีบุญได้อ่านได้ฟังได้สัมผัสความหมายนั้น
ค่ะ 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 ค่ะค่ะโอ้โห คือนะคะ คือแบบเองก็เพิ่งจะรู้จักท่านพุทธทาสใช่ไหมคะแล้วก็รู้สึกเลยว่าแบบ เราไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนมา คือท่านแบบพูดไม่เหมือนพระทั่วไปไงคะแล้วทำให้เรารู้สึกว่าทำไมท่านพูดแบบไม่เหมือนพระโดยทั่วไปอ่ะเพราะตอนนั้นเราก็ยังแบบเป็นเด็กอยู่นะคะเราก็ยังยิ่งไม่ค่อยเข้าใจ แต่พอเราโตขึ้นโตขึ้นเนี่ยพอเราได้อ่านศึกษา ธรรมะที่ท่าน เขียนเนี่ยนะรู้สึกโอ้โหท่านนี่แบบกล้าหาญมากอย่างที่พี่ว่าไว้อะเพราะว่าพระรูปหนึ่งนะแล้วก็ออกมาพูดแบบนี้ในสมัยนั้นด้วยนะคะถ้าหากว่าไม่กล้าหาญจริงๆเนี่ยก็คงจะทำได้ยากมากเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าคงจะมีอิทธิพลอะไรหลากหลายมากนะคะค่ะทีนี้ ปฏิทิน ปี 2562 นี้นะคะมีความพิเศษด้วยนะคะที่บอกว่าทั้งสองท่านแล้วก็รวมถึงท่านอาจารย์พุทธทาสเนี่ยท่านก็มีเสียงของท่านด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำยังไง จะทำยังไงตอนนี้ละค่ะยุค 4.0 เนี่ยจะช่วยเราแล้วนะคะ 4.0 เนี่ยถ้าดูมากไปก็ไม่ดีนะคะ ดูน้อยไปก็ไม่ดีเหมือนกันนะคะ เราดูที่เรามีประโยชน์ก็แล้วกันนะคะอันนี้มีประโยชน์แน่ๆเลยนะคะ อี้ในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่ <laughs> ช่วยสาธิตนิดหนึ่งนะคะว่าเรามีปฏิทินนี้นะคะถ้าเราอ่านใช่ไหมคะคือปฏิทินนี้เนี่ยมันมีความพิเศษอยู่นิดหนึ่งเมื่อกี้ทีมงานบอกมานะคะว่าภาพเนี่ยนะภาพของท่านพุทธทาสกับบทกลอนเนี่ยนะคะก็คือเป็นสิ่งที่ท่านพุทธทาสเนี่ยท่านเนี่ยได้ วางไว้เรียบร้อยแล้วนี่ไม่ใช่ว่าทีมงานเนี่ยเอาภาพของท่านจากที่ไหนมาแล้วก็ใส่บทกลอนไม่ใช่นะคะนี่ภาพกับบทกลอนนี่คือมาด้วยกันเลยท่านเป็นคน จัดวางเอาไว้นะคะ แล้วก็บางเดือนก็จะเป็นเสียงของท่านบางเดือนนะคะก็จะเป็นเสียงของอี้บางเดือนก็จะเป็นเสียงของอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ทีนี้วิธีการทำนะคะถ้าใครเห็นปฏิทินอยู่ด้านหน้าเนี่ยเราก็จะเห็นนะคะว่าจะมี QR code อยู่นะคะ แล้ววิธีการเดี๋ยวอี้เล่าให้ฟังนะคะ
โอเค ผมก็ลองสแกนดูนะครับ เราก็เข้าไปที่ Line นะครับ ในแอปพลิเคชัน Line ของเราที่เราใช้ทุกวันนะครับ แล้วเราก็เข้าไปที่มันมีที่มีการสแกน QR code นะครับ แล้วก็กดสแกนนะครับพอกดสแกนนะครับ มันก็จะขึ้นให้เราเลือก มันก็จะขึ้นว่าเปิดนะครับ ผลการสแกนนะครับ ซึ่งท่านก็คงจะ ฟังอย่างเดียวก็คงจะไม่ได้นะครับ ท่านก็ต้องหาปฏิทินมาสแกนนะครับ ว่าแล้วก็ด้านข้างซ้ายมือของท่านก็มีจำหน่ายอยู่นะฮะใครต้องการก็ยกมือบอกพี่ยุทธของเรานะฮะ พี่ยุทธนะฮะอันนี้คือพี่ยุทธนะฮะ
เอาพี่ยุทธค่ะ
ก็ พี่ยุทธนี่เป็นคนแรกๆในเมืองไทยนะครับ ที่ริเริ่มการทำพวงหรีดหนังสือนะครับเป็นคนแรกๆนะครับ แล้วผมก็ใช้บริการอยู่ประจำนะฮะก่อนหน้านี้ก็ใช้ประจำนะครับ ก็ โอ้คุ้มฮะสมมติว่าเดี๋ยวนี้เขาก็โลกยุคใหม่นะครับเขาก็ใส่ใจสิ่งแวดล้อมก็พยายามหลีกเลี่ยงการใช้ดอกไม้ แต่เมืองไทยก็ไม่ค่อยชินอะไรที่แบบเกี่ยวกับพิธีกรรมเนี่ยแก้ไขยากมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็หลังๆก็กระแสเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ใช้พวงหรีดหนังสือพวงหรีด จักรยานอะไรเงี้ยนะฮะ
ลมนะ
พัดลมนี่ควรจะใช้นะฮะ อันนี้ก็สแกนนะครับ พูดไปก็คงไม่เห็นภาพนะครับ ก็เรียนเชิญนะฮะช่วยกันอุดหนุนนะฮะ89 บาท วันนี้มีโปรโมชั่นด้วยเปล่าไม่รู้ฮะน่าจะมีเหลือ 80 บาทนะฮะ
เดี๋ยวนะโปรโมชั่น 80 บาท
ลดไป 9 บาท
ค่ะ
ถูกมากนะครับ อันนี้ก็เข้าใจว่าน่าจะเหมือนเดิมนะครับ คือหมึกพิมพ์เนี่ยเป็นหมึกที่ทำจากอะไรนะผลิตภัณฑ์ถั่วเหลืองฮะพอพูดถึงถั่วเหลืองผมจะนึกถึงน้ำเต้าหู้ทุกทีนะ <laughs> ผมนึกว่าผมจะบอกว่าหมึกจากน้ำเต้าหู้ก็กระไรอยู่นะแต่ว่าผลิตภัณฑ์เดียวกันนะฮะก็คือว่าย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ แล้วก็ช่วยสุขภาพใจหน่อยนะครับ ยังเป็นสำนักพิมพ์เดียวนะครับ ที่ยังยืนหยัดทำงานของท่านพุทธทาสอย่างต่อเนื่องที่สุดยาวนานกว่า 25 ปีเป็นอย่างน้อยนะครับ ยืนหยัดมากๆเลยนะครับและจะยืนอยู่ได้หรือเปล่านะครับก็ต้องดูว่าท่านจะช่วยหรือเปล่านะครับอย่าให้คนทำดีไม่มีที่ยืนนะครับไม่มีที่ยืนก็นั่งได้นะครับไม่เป็นไรนะเราเล่นนะฮะ ก็นะฮะสแกนนะครับข้างในก็จะมีเนื้อหาสาระแล้วก็คลิกเข้าไปที่เสียงนะครับ นะฮะก็มีรูปท่านอาจารย์ประมวลนะฮะ แล้วก็มีเสียงของท่านอาจารย์นวรัตน์นะครับเยอะแยะเลยในนี้นะฮะ25 ปีปฏิทินธรรมพุทธทาสบุ๊คคลับ
เรา save ไว้ได้ไหมคะห
save เหรอครับ
รือว่าเราต้องสแกนครั้งเดียวอ่านฟังครั้งเดียวแล้วก็จบหรือยังไงคะ
เข้าใจว่าน่าจะ save ได้นะครับเข้าใจแล้วก็แบ่งปันไปทาง Facebook ไปอะไรด้วยมันก็จะไปทาง Twitter ไปทาง Line มันก็จะอยู่ในนั้นนะฮะทำได้ครับเดี๋ยวนี้ 4.0 แล้วนะครับก็
อะไรนะคะ
ยัง ดีใจนะครับคือมางานสัปดาห์หนังสือทุกปีก็จะเห็นว่ายังมีคนมาซื้อหนังสือเยอะอยู่นะครับเขาก็ยังบอกว่าอีกไม่รู้กี่ปีหนังสือก็จะค่อยมอดม้วยมรณาไปไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับเพราะคนยังไม่ค่อยอ่านหนังสือแล้วแต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับปฏิทินก็ยังเป็นของขวัญที่ล้ำค่าและผมชอบมากคือที่บอกว่าอะไรนะฮะคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกครับของขวัญปีใหม่ เพราะเราได้บุคคลสำคัญของโลกคือท่านพุทธทาสเป็นต้นแบบนะครับ ขอต้อนรับอาจารย์เสกสรรนะครับสุขสันต์นะครับสวัสดีครับอาจารย์สุขสันต์วิเวกนครนะครับสวัสดีครับอาจารย์สุขสันต์นะครับอาจารย์ครับ ท่านเป็นนักเขียนนามปากกาเล่าชวนหัวนะฮะผมก็แฟนคลับท่านอาจารย์นะครับเชิญอาจารย์นะ อาจารย์สุขสันต์นะครับ ได้เลยครับ ครับมีอะไรจะถามไหมครับหรือแลกเปลี่ยนก็ได้นะครับในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับเพราะดูแต่ละท่านนะก็คงจะ มีไลน์กันหมดทุกคนแล้วนะฮะ เราก็ช่วยกันถ่ายรูปแล้วก็สแกนนะครับส่งธรรมะให้การแทนดอกไม้ก็ดีเหมือนกันนะฮะโอ้โหแม้แต่ในไลน์ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ <laughs> ส่งดอกไม้ดอกไม้ไม่ได้ทำผิดเลยนะครับเพียงแต่ว่า ส่งธรรมะก็ช่วยได้นะครับ เนี่ยนะเอาแล้วมีเสียงเข้ามาเลยคลิกเข้าไปที่หน้าไหนที่หน้าไหนในปฏิทินเนี่ยนะฮะก็จะมี QR code ให้เราสแกนแล้วก็จะมีเสียงขึ้นมา
แล้วเสียงเมื่อกี้เช็คดูแล้วเนี่ยนะคะก็ สามารถแชร์ได้นะคะมี Line มี Facebook มี Twitter อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างเงี้ยเราก็จะแชร์ได้
ใช่ฮะมี ทวิตเตอร์นะฮะ ส่งแชร์ให้เพื่อนได้เลยนะครับ
ค่ะค่ะแล้วก็เราก็จะรู้ว่า สมมุติว่าอยู่กันนิรันดรใช่ไหมคะ เดือนนี้ แล้วมีหน้าของอาจารย์นวรัตน์นะคะนั่นหมายความว่าอาจารย์นวรัตน์เป็นคนอ่านบทกลอนนี้นะคะ
ให้เสียงภาษาไทยโดย
ให้เสียงภาษาไทยโดย
อาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์นะ คู่แข่ง พันธมิตรไม่
ค่ะแล้ว
ใช่คู่แข่งคู่ไงคู่เดียว
ถ้าหากว่าเป็นเสียงของท่านพุทธทาสนะคะก็จะมีรูปของท่านพุทธทาสอยู่ใกล้กับ QR code เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นของอี้ก็เป็นหน้าของอี้นะคะนี่เราก็จะรู้เลยค่ะว่ากลอนบทนี้ใครเป็นคนให้เสียงนะคะ
ให้เสียงภาษาไทยโดยทีมงานพันธมิตรตัวจริง
นะคะก็ง่ายๆแล้วก็แชร์ไปให้กับเพื่อนๆได้นะคะวันนี้80 บาทนะคะวันพรุ่งนี้89 บาทเหมือนเดิม <laughs> เฉพาะเวลานี้เท่านั้นนะคะค่ะ
ซึ่งราคาพิเศษมากๆเลยนะฮะก็ช่วยๆกันสนับสนุนนะครับส่งเป็นของขวัญนะฮะถ้าเขามีรับถ้าร้อยฉบับขึ้นไปใช่ไหมก็พิมพ์ชื่อให้ด้วยนะครับ
อ่ะทีนี้เวลาเราก็ใกล้จะหมดแล้วถาม สั้นๆนิดนึงนะคะว่าเมื่อทั้ง3ท่านนะคะเห็นรูปของท่านพุทธทาสแล้วเนี่ยนะคะแวบหนึ่งเลยที่ขึ้นมาเลยในหัวของเราเนี่ยนะคะคืออะไรคะ ขอท่านอาจารย์ประมวลก่อนค่ะ
มันเป็นความรู้สึกนะครับผมเองด้วยความ รู้สึกผูกพันกับอาจารย์พุทธทาสนี่ด้วยความสัตย์จริงนะครับว่าเมื่อเราบวช แล้ว เมื่อผมไปพบท่านอาจารย์พุทธทาสบทสนทนาครั้งแรกที่พบท่านอาจารย์พุทธทาส เมื่อท่านถามผมว่ามาจากไหนผมบอกว่ามาจากเกาะสมุย ท่านก็ให้เกียรติชาวเกาะสมุยก็ ท่านอาจารย์โพก็ไปอยู่ที่นั่นอย่างนี้ครับ ท่านถามว่ามาทำอะไร ผมก็ตอบไปด้วยไม่ได้คิดมาก่อนว่าท่านจะถามแบบนี้นะก็คิดว่าที่ตอบดีสุดน่าจะตอบว่ามาปฏิบัติธรรม ท่านก็ถามต่อว่าบวชมากี่ปีแล้วผมบอกเป็นพรรษาที่2ได้เรียนอะไรบ้าง ผมก็บอกเรียนนักธรรมเรียนบาลี ท่านเงียบไปครู่หนึ่ง ไม่มองหน้าผมใช้ผ้า อาบน้ำที่พาดอยู่บนไหล่ท่านเหมือนกับปัดแมลงอะไรเนี่ยครับแล้วก็พูดขึ้นมาโดยไม่มองหน้าผม กลับไปสอบนักธรรมสอบบาลีให้ได้นั่นแหละปฏิบัติธรรม ผมมีความรู้สึก เป็นความหมายที่เราไม่ได้คาดคิดว่าพระมหาเถระผู้ใหญ่นั้น ตอนนั้นก็เป็นแต่เพียงแค่ว่าได้กราบท่านแล้วนะครับเพราะว่าเรามาวัดท่านเราก็คงได้กราบท่านแต่ความรู้สึกหลังจากนั้นก็คือคำพูดของท่านเป็นความหมายที่ทำให้ผมมีความรู้สึกว่าการปฏิบัติธรรม ผ่านการเรียนหนังสือให้สอบให้ได้มันเป็นความหมายและสุดท้ายผมก็ได้เรียนบาลีจนกระทั่งสอบได้ปริญญา5ประโยคด้วยความรู้สึกที่ดีและความรู้สึกที่ได้อ่านหนังสือท่านหรือไปฟังท่านครั้งหลังๆเป็นความรู้สึกที่ทำให้ผมมีความหมายบางอย่างที่กลายมาเป็นความรู้สึกในปัจจุบันนี้ ที่มันเป็นความรู้สึกที่ว่าเรามีบุญที่ได้พบพระภิกษุรูปนี้และการพบกับท่านมันทำให้เกิดความหมายที่กลายมาเป็นความเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้ เพราะความหมายแบบนี้ครับจึงกลายมาเป็นว่าเมื่อได้เห็นรูปท่านหรือได้อ่านหนังสือของท่านบางครั้งอ่านไม่ได้มีอยากอะไรรู้เพิ่มเติมนะครับเหมือนกับอ่านบทในคำกลอนของท่านไม่ได้ต้องการอะไรเพิ่มเติมแค่เปิดความรู้สึกเสียดายว่าผมไม่มีความสามารถในการเข้าไปสู่โลกออนไลน์ไม่เช่นนั้นผมจะได้ซื้อปฏิทินไปแล้วก็จะได้ ถ่ายรูป QR code เราจะได้แต่ผมไม่มีความสามารถนั้นเพราะแต่ผมก็เชื่อว่าสิ่งที่มันเป็นเสียงของท่านอาจารย์พุทธทาสก็ยังดังอยู่ในใจผมและที่สำคัญที่สุดผมก็จะว่าสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญที่กลายมาเป็นความหมายสำหรับผมก็คือคำสอนเรื่องจิตว่างหรือสุญญตากลายมาเป็นหัวใจสำคัญที่ผมรู้สึกดีเหลือเกินที่เกิดมาในชาตินี้ภพนี้ได้มีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้แบบนี้และผมรู้สึกดีเหลือเกินที่จะได้มีความหมายว่า คำสอนของท่านนั้นไม่มีถ้อยคำที่จะพรรณนาแต่มีความหมายเชิงความรู้สึกได้ว่านี่คือคำพูด ที่มันไม่มีเสียงนะครับแต่อยู่ในใจผมเสมอมา
ค่ะค่ะ อาจารย์เนาวรัตน์เชิญค่ะ
ครับผมเคยเขียนกลอนนิยาม เมื่อเห็นท่านอาจารย์พุทธทาสว่า พุทธทาสนามท่านปานขุนเขา ทว่าเบาสบายอย่างว่างน้ำหนัก และตัวตนของท่านนั้นใหญ่นัก ใหญ่ด้วยหลักให้สละ ละ ตัวตน อันนี้คือความคิดที่ผมมีกับท่านอาจารย์พุทธทาสตลอดเวลา กับ เพราะอีกความคิดหนึ่งก็คือ เมื่อได้อ่านหนังสือภูเขา วิถี ภูเขาแห่งวิถีพุทธธรรม ตอนท้ายๆมันมีบทสนทนาผู้ถามผู้ตอบ ที่ผู้